โอ้ สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมชาว YouTube และก็ Facebook นะครับ คลิปนี้พามาดูรถขุด จากอเมริกานะครับ Caterpillar สามสองศูนย์ Next Gen ตัวท็อปนะครับตัวนี้ครับ อยู่งานตักดินนะครับ เป็นงานขุดดินใส่ดำนะครับ ที่อ่างเก็บน้ำ บ้านน้ำพลายสองนะครับ ตรงนี้ครับ เร็วมากเลยครับคันนี้ครับ ตัวนี้เป็นสามสองศูนย์ Next Gen ตัวท็อปนะครับ ตอนนี้มีระบบ payload ด้วยครับ รวดเร็วมากครับ ตอนนี้ใช้เครื่องยนต์ของ Cat เองนะครับรหัส ซี เจ็ดจุดหนึ่ง นะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบแปด แรงม้านะครับ ที่ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ รอบต่อนาทีครับ ปั๊มไฮดรอลิกก็จะเป็นของ Cat เองนะครับ น้ำหนักรถ ยี่สิบสอง ตันนะครับ บุ้งกี หนึ่งจุดสอง คิวครับ ช่วงล่างเทียบเท่า เอ ซี นะครับ แปดทับสองครับ โรลเลอร์ แปด ลูก แคเรีย สอง ลูก แบตเต็ก แปดสิบ ตอนนี้เครื่องยนต์ระบบ เอ เซอร์ นะครับ พัดลมระบายความร้อน ห้า ระบบนะครับ ตอนนี้ไม่มีสายพานหม้อน้ำนะครับ ไม่มี เครื่องยนต์เขา ขับแยกอิสระครับ พัดลมก็ทำแยกการทำงานอิสระครับ พัดลมห้าตัวครับ เครื่องนี้เงียบมากครับ ตักนึกว่าของเล่นเลยครับ เร็วครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝาก กดไลค์ให้ด้วยครับที่เพจ Facebook นะครับ แล้วก็ฝากดูโฆษณาให้ด้วยนะครับ โฆษณาขึ้นมาก็อดใจรอหน่อยครับ ไม่ต้องกดข้ามนะครับ ส่วนใน YouTube ก็ฝากติดตามให้ด้วยนะครับ กดกระดิ่งครับ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับ เต็มแล้วครับ อันนี้จะเป็น Hitachi ZX สองร้อยห้า จี ครับ ของนู้นเป็นโคมัตสุ พี ซี สองร้อยรุ่นสิบ เอ็ม ซี โอ พี ซี สองหนึ่งศูนย์ครับ อันนี้เป็นฮิทาชินะครับ เครื่องยนต์อีซูซุ หก บี จี หนึ่ง ที ครับ เป็นหกสูบไดเรกนะครับ หนึ่งร้อยหกสิบแปดแรงม้าครับที่ หนึ่งพันแปดร้อยรอบต่อนาทีนะครับ มืดมาแล้วเห็นยังครับ ฉากหลังเราครับ ไม่น่ารอดอีกแล้วครับวันนี้ครับ ไม่รู้จะตายกันไหนดีครับ เอาคันนี้ก่อนแป๊บนึงครับ รับชมเลนวายครับ มาดูความเร็วครับ เหมือนแคทจะเร็วกว่าครับ หรือว่า แคทเร็วกว่า แต่ว่าแคทเขา ตักไม่ลึกนะครับ แต่ฮิตาชินี่ก็ลงลึกครับ สองคันนี้เมื่อกี้ถอยเข้าพร้อมๆกันนะครับ มาดูครับว่าใครเร็วใครเสร็จก่อนนะครับ โอ้ แคทเต็มกองนะครับ แต่ว่าแคทเขาตักใกล้ๆด้วยครับได้เปรียบครับ คันนี้เบรกโหดกว่าด้วยครับ เต็มแล้วครับ พลังสามร้อยแปดนะครับ เอฟ เอ็ม สอง พี ครับ ฮิตาชิเข้าไปเรื่อยๆครับ แต่อยากดูมันๆต้องคันนี้ครับ ดูเพลินครับขับขับเร็วแบบนี้ครับ ถึงจะไม่เต็มอุ้มครับแต่มันเร็วมันเพลินดีครับ แต่ฮิตาชิเขาเน้นอุ้มหนักครับ คันนี้ก็เน้นมวยเร็วครับ ภาพสั่นๆก็ขออภัยครับคลิปนี้ครับผมถ่ายไม่ถูกเลยครับไม่รู้จะถ่ายคันไหนท่านผู้ชมได้ดูกันครับ ถ้าท่านผู้ชมช่วยดูโฆษณาครับสนับสนุนเราเยอะๆครับเดี๋ยวจะจัดโดรนมาบินกันเลยครับ โอ้เต็มแล้วครับ งานเร็วมากครับผมชอบมากครับการขับสไตล์แบบนี้ครับ คันนี้เต็มแล้วครับ งานออกเร็วนะครับ ฝั่งนู้นเป็นของวัดศพ ลมเย็นมาแล้ว เราคงต้องไปแล้วนะครับหลังจากนี้ครับฝนมันมาแล้ว มืดมาแล้วครับ ให้ท่านผู้ชมดูครับผมต้องกลับทางนี้ครับ รถรอ วี เค ที ครับ มาดูมุมนี้ครับ โอ้โหสวยกว่าครับมุมนี้ พลังสองเจ็ดครับ สบายมากครับ โอ้โห ทางก็ลองดีด้วยครับ ลองด้วยหินครับ มันแข็งครับ ออกง่ายครับ ปิโกมัตสุนี่รถใหม่ครับ ใหม่แกะใหม่ครับ สดสดร้อนๆเลยครับ คันนี้ดูจากสภาพแล้วเพิ่งแกะกล่องมาไม่นานทีครับ อาจจะแกะกล่องมาเพื่อโรงงานนี้โดยเฉพาะเลยครับ สีนี่สวยจัดครับ ไม่มีรอยถลอกเลยครับ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ผมถ่ายต่อไม่ไหวครับ พอดีฝนตกครับ